ในโอกาสที่เดือนตุลาคมของทุกปีเป็นเดือนแห่งแม่พระแห่งสายประคำนะครับ และก็เราคริสตชนไทย ก็ร่วมมือกัน รณรงค์สวดสายประคำทั่วโลกพร้อมเพรียง ไม่สิ้นเสียงสายประคำ นอกจากสงครามแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆ รวมทั้งที่เชียงรายแม่ฮ่องสอนและอื่นๆแล้วก็ลงมามาทางภาคกลางแล้วเนี่ยนะครับ เราจะวิจารณ์ ทำไมหรือว่าเราจะ วิจารณ์ฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ ก็ไม่ดีเท่ากับการอธิษฐานภาวนาสวดสายประคำ การสวดสายประคำเป็นธรรมเนียมของเราคริสตชนแคทอลิกนะครับ ที่ผู้ใดที่สวดสายประคำพร้อมกันในครอบครัวในหมู่คณะ หรือว่าในวัดเนี่ยนะครับ สวดพร้อมๆกัน สวดคนเดียวก็ได้ก็ดี แต่ว่าถ้าสวดพร้อมกัน แล้วก็รำพึงไตร่ตรองถึงธรรมล้ำลึกข้อคำสอนของพระเยซูเจ้าสี่ธรรมล้ำลึกตั้งแต่พระองค์ทรงเกิดก็ชื่นชมยินดี พระองค์มีความทุกข์ก็ทำให้เห็นว่าชีวิตของเราเราก็มีความทุกข์เราก็มีกำลังใจ หรือว่าธรรมล้ำลึกเรื่องเกี่ยวกับแสงสว่าง และที่สุดแล้วก็ ความชื่นชมยินดีความสำเร็จในชีวิต พ่อจึงขอเชิญชวนนะครับ Pray together stay together สวดภาวนาด้วยกันในหมู่คณะในครอบครัวนะ ก็จะทำให้ครอบครัวของเราเข้มแข็งขึ้นอยู่ด้วยกัน พูดดีมากขึ้น อธิษฐานภาวนามากขึ้น เพื่อให้เกิดเครื่องหมายอัศจรรย์ให้เกิดสันติภาพในโลกของเราครับ